บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบสี่ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย Nattawat มณีรัตน์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลิสุอัตตคันตุเทวตาสัตตมมุนิราชสาสุนันตุสักขโมกทังสกเกกาเมจะลุเปกิริสิขะรัตเตตันตะลิเกวิมาเนทิเประเทจกาเมตะลุวานาคาหาเนเคหะปตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชาลาธาราวิสเมยะคันทปะนาคาตินันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนางสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโรยัมพันตาธรรมัสสวนกาโรยัมพันตาธรรมัสสวนกาโรยัมพันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตถยะสัพพะปานินังปุเตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมะเอเตนะสัจจวัจเจนะมหาโหตุสัพพะปตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเตปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมะเอเตนะสัจจวัจเจนะมหาโหตุสัพพะปตวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมะเอเตนะสัจจวัจเจนะมหาโหตุสัพพะปตวา บทสวดมาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสะเกสุวิหารติกาปิละวะทุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงมันตมะเตหิภิกขุสติหิสเพวะอารันเตหิสัสสหิตะโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิวิติตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังกัญจะอาตโกจตุนังสุตตวาสกายิกานังเทวนังเอตะทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิละวะทุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงมันตมะเตหิภิกขุสหิสเปวะลันเตหิทัสสหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิติตาโหติทัคขวันตังทัสสนยภิกขุสังกัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกะเมยมะอุปัสสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาสาธาเสยยมติอัตโคตาเทวตาเสยยตาปินามะภลวาปุริโสสัมมิจิตังวาพาหังสะภาษาเลยยะภาษาริจาวาพาหังปมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะระหิตา ภะคะวะโตปะอุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเตตวะเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะโตสันติเกเอมังคาตังอาภาสิมหาสมโยปวานาสมิงไทยวกยา สมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปาริทิตสังคันติอัตโกอปาราเทวตาภะคะโตสันติเกมังคตังอาภาสิเจตตะภิกขโวตมาทะหังสุอิจิตตังอัตโนอุจุกะมังกังสุตาลติวะเนตหิคะเอตวะอิญานิลักขันติปันติตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสิเจตวะขีลังเจตวะปริกังอินทขีลังโอหัจจะไม่เมตาเตจะลันติสุตามิมาละอัตคุปตาสุตันตาสุสุนาคติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตภมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหัง เทวกยังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมาเตเสเยโพเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะถาปิ ไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอาหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิกิจิยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิเจสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิตังสุนาตาสาธุกังมานาสิกะโลภะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัญจโสสุมภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคีริคปะลังปาหิตตาสัมมาหิตาพุสุสิหาระ รัตตินาโหโตมหังสาวิสัมพุทโนโอตาตมะสาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาปเนกาปิลวัตเวตโตมัตยิสัทธาสมุเกทันตเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาตาภิโกเตจะอัตปะวะกรุสุตตวาพุทธัสสะสัสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสัตตมัทธสุง สหัสสังหัตตสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธกุงทิสาสภาพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะภวกิตมานะจกุมาตโตอมตยิสัทธาสมุเกทันตเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาตภิกโว เยโวหังกิตยิสามิคิตาหิอานุปุปโสสตตสหัส หัสสาวายขาภูมากาวิลวัตวาอิทิมันโตทิติมันโตวนันโตจัสสะติโนโมทานาวิกุมุภิกนังสวิติงวนังจะสหัสสาเหมวตายถานันนัตวันนิโนทิมันโตทิติมันโตนันโตจัสสะติโนโมทานาวิกุมุภิกนังสวิติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายขานันนัตวันนิโนทิมันโตทิติมันโตนันโตจัสสะติโนโมทานาวิกุมุภิกนังสวิติงวนัง จินเจเตโสระสัสสหัสสายขานันนัตวันนิโนทิมันโตทิติมันโตนันโตจัสสะติโนโมทานาวิกุมุภิกนังสวิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานันนัตวันนิโนทิมันโตทิติมันโตนันโตจัสสะติโนโมทานาภิกุมุภิกนังสวิติงวนัง กุมพิโลราชคาหิโกเปปุรสนิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปะคะสมิติงวนังปริมัจจทิสังราชาทัตตะละโถปักสาสติ คันทัพพานังอธิปติมาราชายสัสสิโตพุทธปิตตะพะโวชนามาพระพลาทิมันโตทิติมันโตนันโตจัสสะติโนโมทานาภิกุมุภิกนังสมิติงวนัง ทักขินายจะทิสังราชาวิรุณโหตปปะสาสติคุมพันธนังทิปติมาราชายสัสสิโตพุทธปิตตะพะโวชนามาพระพลา อิติมันโตทิติมันโตนะโตจัสสะติโนโมทานาภิกุมุภิกนังสัพพิติงวนัง ปัจฉิมจะทิสังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคนังทิปติมาราชายสัสสิโตพุทธปิตัสสะพะโวนชนามาพระปลายทิมันโตทิติมันโตนะโตจัสสะติโนโมทานาภิกุมุภิกนังสัพพิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุรตปะสาสติยัคขนังทิปติมาราชาจัสสสิโตพุทธปิตัสสะพะโวนชนามาพระปลายทิมันโตทิติมันโตนะโตจัสสะติโนโมทานาภิกุมุภิกนังสัพพิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะละโตทกิเนนะวิรุณโกปชิเมนะวิรูปโกกุวโรตุลังเทสังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทันทะละมานะอาตักสุมเนกาปิลวัตเวเตสังมายามิโนตัสสะอาคูไวจนิกาสถา มายากุเวริทุเวเลมุวิภูจัวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจักินุมันทุนิมันทุจตานาโทโอปะมะโจจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโป อาคูปัญจสิโกเจวะติมพลุสุริยวัสสะเอเตจันเยจะราชโนคันธปาสหราชูภิโมทมานาภิกโมภิกนังสวิติงวนังอาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัญจกะกัมพะรัสสตลาอาคูปายคาสยาติพิยามุนาทัตตะรัฐจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมากาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสหรันติพิปาทิจาปะกิริวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปตาติตาสุปันนาอิติเตสะนามังวาปยันตทานาคะราชานามาสิตุปันนาโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณามะกังสุพุทธังทิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวะเตเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมะอสุราเทนะเวคัสสาเตปจิติตุติจจะมหาราโทนะมุจิสาสันจันจัปปริปุตตนังสเปเวโรจนามกาสันนังหิตวะพลิงเสนัง ราหุพัทธมุปากมุงพระมะโยธานิพัตตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฏิวิจะเตโชวายโยจันทาระวงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสะสหเมตตากรุณากายิกาแอคูเทวายัสสสิโนทะเตเตทัสสกยาสเพนันทตวันนิโนทิมิโตทิติมิโตนะโตยัสสสิโนโมทานาภิกุงภิกนังสมิติงวนัง เวทุจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุมนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุมรจาเทวาสุยมาคูปรกิตาสังขตานิปุรกิตวะอาคูมันทวลาหกามาสุนังวาสโบเสโทสักโคปะคะปุรินทโต ถ้าเสเตทัสสกายาสเปนันนัตตวนิโนทิมโตทิติมโตนัโตจัสโนโมทัมนาภิกุงภิกนังสวิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชาลมักขิสิกาลิวะอริจกาจะโรชาจะอุมาปปะนิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสกายาสเปนันนัตตวนิโนทิมโตทิติมโตนัโตจัสโนโมทัมนาภิกุงภิกนังสวิติงวนัง สมานามหาธมานามานุสามานุสุตมาคิตาปสุติกอาคูอาคูปันโนปสุติกาอาคูทคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามาระปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสสากายาสเปนันนัตตเวนิโนทิมโตทิติมโตนังโตจัสติโนโมทานาภิกุมุภิกรังสวิติงนัง สุกากลุหาอนุนาอาคูเวคานัสสาสหโอตาตะคายหาปามุขะอาคูเทวาวิจักนาสทามตาหาลกจาวิสกาจยัสสสิโนสะนายังอาคาปัจจุนโนโยทิสะอภิวัสติทัสเสเตทัสสกายาสเปนันนัตตวนิโนทิมโตทิติมโตนังโตจัสติโนโมทานาภิกุมุภิกรังสวิติงนัง เคมิยาดุสิตายามาอัตกาจายสัสสิโนสัมพิจกาลามเสธาโทตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูอาทคูปะละนิมิตาทะเสเตทัสสกายาสเปนันนัตตวนิโนทิมโตทิติมโตนังโตจัสติโนโมทานาภิกุมุภิกรังสวิติงนัง สันเตเตเทวานิกายสเปนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาไคสุงเยจันเยสติสาสหวาวุฒชาติมกีละโอคะตินะมนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจังคังวะอาทิตาติตังสัพพมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรตินโสจะโสภคาสมิติงวนัง สหัสสะพมะโลกานังมหาพมาพิติทัติอุปปันโนชุติมโตทิสมากายโยยัสสิโตทาเสธาอิสระอาคุปัญเจกวัสติวัตติโนเตสัญจะมัจฉโตหาอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเปวิกันเตตินเตเทเวสปมะเก มาลเสนาภิกามิปันถกันหัสสะปันทิยังเอตกันหัตถปันทัตถลาเกนะปันทะมุทุโวปมันตาปริวาเรธมาโววิจิกะโลอิติตังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาปะละมหาจะสลังกัตวนะไพระวังยัตถาภาวุสโกเมโกทานายันโตอวิทุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุตโรอสยังวเสตัญจะสปังปิญญายะวะปกิตมานะจักุมาตโตอมตยิสัทธาชวเกสัตเนเลมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกโว เตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสัตนังวิตะละเกหิปะกมุงเนสังโลมันปิอิตยุงพัสเพวิจิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะปสิทธิปสีเทวานารยะปะละเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุตตังภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยราชยธรรมพีระโสภีนาเกณฑนาคีปีศาจจะภูตกาลีชัยชัยตุนนิมิตาโภคีชัยชัยสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยชัยวรุณมุขสตาชัยชัยจำปาทินาคะกุละคันถกชัยชัยคัจจคนนตุลงสุกะละผู้ชงสีหพยคะตีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชีตะชิตะเสนาลีปุณสุทธิ นรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยชัยชัยละธรณี สันตินสัทธาชัยชัยมังกลาลัญญาภวเคชัยชัยวรุณยเขชัยชัยลักขเสสุละภุชเตชา ชัยชัยพมเมนทคนาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปัทวิงสปังชัยชาอะระหังตว ปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโลหลิง เทวาชัยชัยพมมาสุรโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาละวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะอัคคิวายโยปจุนโหกุมโรพัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชัยตาโมภวันตุเตชัยธโมจะสังโฆจะทัสสะอาปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโสตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคตยัมโพธิมเตปมุทิตาจยตถาพมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคตยัมโพธิมเตปมุทิตาจยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคตยัมโพธิมเตปมุทิตาจยตถาเทวคณามเหสิโน ไตโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยโคตยัมโพธิมเตปโมทิตาเตยตถาสุปัมนะคณามเหสิโน ไตโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยโคตยัมโพธิมเตปโมทิตาเตยตถาสาคนามเหสิโน ไตโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยโคตยัมโพธิมเตปโมทิตาเตยตถาสปัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเรสแกนังนังทิปัตโน เอวังตวังวิทโจโหหิชยสุเชมังคะเลอปาริจิตะบลังเกสิเชปทวิโปกะเลพิเสเกสัพพพุทธนังคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตัง สุขโนสมุนโตจัสุยิทังปมัจจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังวนิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะรปันตเตปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอาโลคาสุขิตาโหทะสหสเปหิยาติภิยสุนันตุพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิกตา ทีคายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาสักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุตตะกาเลปวสันตุวัสสังวัสสาวะลาหกาโลคาจุปัตถวาเตสังวิวาเลนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติชัยตวเนอนาคพินิกัสสะอาราเมตตัตโกภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัตตันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจันโตสุมภควาเอตทะโวจะอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังทิปทาวาตถาวัฏานังทิตาวสาธาตุธรรมติตาตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะจติคติเสเสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวารติวิปัสสติอุตเนกโรติ สัพเพสังขารานิจจาติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะวิจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวารติวิปัสสติอุตเนกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติจตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะ อจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวารติวิปัสสติอุตเนกโรติสัพเพธรรมานัตตาติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภคโตปาสิตังวินันตุติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาแปลอาทีตังนานวาคะเมยะตับนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะเอนันตังปันนันจะนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัสสะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุภโลหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่คลอนแคลนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อันเจวะกินจะมาตาปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ณอิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันติทิตังตังเวภัทเทกะละโตติสันโตอติกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะแปลสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังวยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาณโนขั้นปราศจากวิญญาณจุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากรอนทัพปัตวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงคะลังอวิยะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนปูนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวาอนิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวหังมะลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอตัสสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิยังกิญจิกุสลังกัมมังสพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงฐานเนอธิกตาธิกายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพปิสาสิเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพสามัตตินางสามิจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธิสัตโตกันติยะอิติภควานะโมพุทธิสัตโตกันติมยะอิติภควานะโมพุทธิสัตโตกันติมยะอิติภควาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารเมสนีพุเทคะเล โพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมตาเนนะพระวันตุตุภูทิตาสติงกโลนเทระวิหารมันตะเลเทราจมัชฌานามกาจภิกขุสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจเตสานิกมาจอิสรา สัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุจาเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสทาจตาอัตโวปปาติกานิจจานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิคุคัสสะกโลนตุสังขยังสาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตลาจะปุกราสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหระกตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตสัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังวเวนชันโตกาเลเทโวปวสันโต พุทธิภาวายะปัตตานังสมิทังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัตจังนิจังละขันตุปตกังเอวังธเมนะราชาโนปชันละขันตุปัตตปทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจานิทุกขาพยปตาจานิพยาโลกปตาจานิโสกาโหตุสพเพปิปันนิโนเอตาวตาจะอเมหิสัพพทังมุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปัสสัมปติทิยาทานังทัตันตุสัตยสีลังละคันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหตุสันจันตุเทวตาคตา สุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุเนนันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุเนนันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุเนนันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจนะยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจนะยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจนะยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจนะยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจนะยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจนะยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจนะยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจนะยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปฏิกนยังวรันตานาตเจเจนะละขังปตมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาธิอันชอบธรรมคำไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานทั้งอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบแอร์เรตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันอำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ